วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูนะผมดรีมลูก53นะผมทรงเซงเต็มระบบเลยว่า ในแบบรูปแบบคนน้ำหนักเยอะๆประมาณสัก60-70ขับนะทุกคนดูสภาพดิ
รุ่น100 โลครับ
ก็คือแบบ รถรวมกับคนขับน่าจะประมาณ170โลนะทุกคนนะ ประมาณนั้นได้นะทุกคนนะยางหลังนี่น่าจะเป็น50/100นะทุกคนนะ ยางหน้านี่50/100เหมือนกันทุกคน โล 1.4 นะคือแบบแข็งที่สุดเลยอะเจอกันที่เทสเรซิ่งเลยนะไป
ใช่ครับ
เดี๋ยว มาฟังเสียงนะทุกคนสตาร์ทคันนี้อาจจะทำอะไรมากไม่ได้ทุกคนนะผมไม่รู้เหมือนกันว่ารถมันสภาพเป็นยังไง
หูยังโดดอ่ะ ถ้าเกิดว่า
โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะผมเพราะว่าผมอีกแล้วนะผมฟลุ๊คซิ่งนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูนะผมดรีมลูก53นะผมทรงเซงเต็มระบบเลย แต่ว่า ในแบบรูปแบบคนน้ำหนักเยอะๆประมาณสัก60-70ขับนะทุกคนนะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ เดี๋ยวดิดูสภาพดิ
รุ่น100 โลครับ
ก็คือแบบ รถรวมกับคนขับน่าจะประมาณ170โลนะทุกคนนะ ประมาณนั้นได้นะทุกคนนะก็ ยางหลังนี่น่าจะเป็น50/100นะทุกคนนะ ยางหน้านี่50/100เหมือนกันทุกคน โล 1.4 นะคือแบบแข็งที่สุดเลยอะ
ใช่ครับ
นะฮะมาดูในสเต็ปบล็อก53 มิลล่างเดิมนะทุกคนนะซึ่งผู้ปวดหัวกับรถคันนี้มาก
หลายวันแล้วเนาะ
หลายวันละ วันนั้นเจ้าของเมา พี่รถดับครับ ในขันยันกลับมาใหม่จ่ายเงินแล้วยันกลับมาใหม่รถไม่จบ
นี่
เป็นไรตอนนั้น
เออ
น้ำมัน95นะคน
ไม่ไม่ปลั๊กนั้นหลุด
ปลั๊กหลุด
เออ
แล้วก็ขยับครับแล้วมันก็เปิดขึ้น
ใช่ครับ
remap กับทางทีก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะผมมี add ไลน์ดีๆมาแนะนำก็คือ @spr99 นะผมแอดนี้มีเกมให้เลือกเล่นหลากหลายมากมายเลยนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นพวกสล็อตยิงปลาบาคาร่ามีเยอะมากทุกคนนะสำหรับคนที่ผิดหวังมาจากเว็บอื่นนะผมมาเว็บนี้ได้ชัวร์แน่นอนนะผมคนที่บอกมาจากผมนะผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้ก็คือ รับไปเลย 20% นะทุกคนสำหรับยอดฝากแรกนะทุกคนนะก็อย่าลืมนะผม @spr99 นะผมไปจริงนะผมแล้วก็ทำกับพีเตอร์นะทุกคนนะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงแล้วก็ไปดูกันที่เทสเลสซิ่งเพราะว่าแถวนี้อันธพาลเยอะนะทุกคนนะ
ครับ เอ๊ะ พารีวิวน้อย
เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮียก็กุญแจเปิดไม่ได้ดิ
นี่ครับฝากถึงเจ้าของรถครับเวลาปวดขี้จะทำไงครับ
<laughs>
เวลาปวดขี้ทำไงครับ
อันนี้เดี๋ยวให้พีเตอร์เดินมาอันนี้นะผม
ครับผม
ก็เดี๋ยวพาไปดูรถก่อนก่อนจะไป
อ่า
ท่อเจมทุกคนดูดิ
เต็ม
เย้ก็คือดิท่อเจมนี้ซิมซิ่งคืออึดเวียกเอามาใส่ทุกคนนะ
ไม่ใช่กูไม่มีท่อ
ใช่ไม่มีท่อนะคนนะ ก็ยังไงดีว่า
จะโชว์พวก
เออใช่ โชคไม่เป็นน่าจะเป็นช้างหรือชัยโยอะ
ใช่อยู่
โชคชัยโยนะผมแต่ไม่ซับเลยนะดูดิดูเอาแล้วกันว่ามันซับหรือไม่ซับอะดูดิ ดูเอาทุกคนดูเอาดูดิ
เอาสำหรับคนอ้วนขี่
ใช่ฮะก็ซี่หายไปครับอันนึงนะผม
นะครับ
อย่าว่าแต่รถเขาเลยครับรถกูก็หายไป6ซี่นะครับผม
ใช่ครับ
ก็มีอะไรอีกคันเนี้ย เป็นกล่อง remap ทุกคน remap จากคานทีนซิ่งนะผมแล้วก็เป็น ลูก53
ใช่ครับ
ใช่ฮะแล้วก็ หมดแล้วล่ะ
ใช่ครับก็คือมันยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่เนาะเราต้องมารีใหม่อีกรอบนึงแต่เราจะไป
ใช่ฮะ ต้องรีใหม่อีกรอบนึง
test ให้ดู
เดี๋ยว test ให้ดูก่อนแล้วก็กลับมาให้ทีนซิ่งรีใหม่ใช่
ฟังเสียง ใช่ครับเพราะมันลงทะเลมา2 วัน 3 วันแล้ว
แล้วก็ไปเจอกันที่ test racing เลย
ครับ
ไป โอเคครับตอนนี้เราทำการมาถึงที่ test racing เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมตอนนี้คือผมต้องการทำให้มันไวที่สุดนะทุกคนไม่งั้นแบตกูหมดแน่ เดี๋ยว มาฟังเสียงนะทุกคนสตาร์ทคันนี้อาจจะทำอะไรมากไม่ได้ทุกคนนะเพราะผมไม่รู้เหมือนกันว่ารถมันสภาพเป็นยังไง เพราะว่าโดนยำมาเละจัดคือมาทำกับเราคือแบบยังไงอะ เอามาแก้
ไปงานแก้
โอ้ยเอ้ยถ้าลื่นด้วยนะมึงเหี้ย
เจ็บตีนรถคันนี้หลายครั้งแล้ว
โอ้ โอ้พระเจ้า <laughs> เดี๋ยวฟังเสียงนะคุณนะ มันหนาไป
หนาไปต้องลดช่วงนั้นลงอีก
เดี๋ยวลองออกตัวให้ดูทุกคน
นะครับ
แต่ไม่ออกเต็มนะ
<laughs>
มา ก็ต้องรอรถแล้ว มันจะหมดแบต อุ้ย
<laughs>
อะไรครับเนี่ย
มันไม่มีระยะคาดไง มันต้องแบบเหยียบปุ๊บแล้วก็ปล่อยเลย แต่ถ้ารถมา
ถือว่าใช้ได้นะทุกคน
ใหญ่ไหม
ถือว่าถามว่า มันแรงไหมมันก็ถือค่อนข้างแรงนะใน step ลูก53มิลอันนี้นะทุกคนเพราะว่าลูกมันฟิตกำนาจน่าจะเยอะนะทุกคนนะ
นะครับ ใช่ครับ
โอ้ยจะรอดไหมเนาะ
<laughs>
กูไม่กล้าว่ะ มันไม่ใช่แบบรถกูบอกตรงนี้ด้วยไง
ไม่คือประเด็นคือโช้คหลังอ่ะมันนิ่มด้วยไงโช้คหลังมันยุบลงเออ
แล้วทีนี้มันก็สายยุบลง
มันยุบลง
เดี๋ยวขี่ดูนะพี่
เออ <laughs> สับเกียร์ไม่เข้าเพราะว่าเกียร์มันแข็งมากทุกคน โอ้ยังโดดอะ ถ้าเกิดว่าทรงรถมันโอเคหรืออะไรโอเคผมว่าน่าแรงกว่านี้นะ แล้วเรื่องกล่องเนี่ยผมต้องไปรีลงอีกนะทุกคนน้ำมันน้ำนะ เฮ้ยแรงอยู่เลย
สับเกียร์ไม่เข้าเลยเว้ย
นั่นแหละแต่แรงอยู่เลย
ใช่แต่ว่าถามว่าแรงมันก็แรงนะทุกคนนะ พูดถือว่าตึงมือใช้ได้
เออ
โอเค
โอเค
โอเคฮะถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะทุกคนนะ ถือว่าสเต็ปดีมคันนี้ในน้ำหนัก
ร้อย
รถน่าจะ100 โลแล้วคนอีก70 โลนะทุกคน ใช้ได้ทุกคนนะเดี๋ยวก็ น่าจะหมดแค่นี้แล้วทุกคนเพราะว่าไม่กล้าออกตัวดูเบาะมันแล้วก็โช้คหลังมันไม่เป็นตานะ
นะครับ
ใช่ก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ดูก็ เอาไปคลิปหน้าทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่อ่านซูเปอร์ซิ่งแล้วก็
อย่างนี้ครับ
<laughs> ทีนซิ่งนะผม
ครับผม
แล้วก็ส่งท่อให้เพื่อนผมด้วยนะผม
เปลี่ยนครับ
มันอึดเวียกไม่มีอะไรทำแล้วทุกคนนะ
ครับผมไหว้แล้วพี่
ใช่ฮะก็ไป
ผมจะลงครับ
ครับ